การบาดเจ็บของเอ็นข้อเข่าด้านใน พบบ่อยไหมแล้วต้องรักษาอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ เอ็นข้อเข่าด้านในของคนเราเนี่ยเป็นเอ็นที่อยู่ด้านข้างของข้อเข่า ซึ่งเป็นเอ็นที่อยู่ด้านในเป็นลักษณะแผ่นแบนยาวนะฮะทำหน้าที่ป้องกันแรงกระแทกจากด้านข้าง ปกติเอ็นข้อเข่าด้านในเนี่ยพบบ่อยไหม พบบ่อยครับ เพราะว่าเป็นการบาดเจ็บที่พบบ่อยสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อเข่าโดยเราจะพบจากการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะฮะ โดยเฉพาะกีฬาที่เป็นพวกกีฬาปะทะ เช่นกีฬาฟุตบอล บาสเกตบอล รักบี้ต่างๆนะฮะ โดยอาจจะพบร่วมกับเอ็นข้อเข่าไขว้หน้าได้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสาเหตุที่เกิดการบาดเจ็บเนี่ยมีอยู่สองอย่างเป็นหลักๆนะฮะ โดยประการแรกเราก็จะพบว่าการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาที่ผมกล่าวไปแล้วก็คือการเล่นกีฬาฟุตบอล บาสเกตบอล รักบี้ต่างๆ ขณะที่เราเดินหรือเราวิ่งอยู่เนี่ยมีคนมากระแทกจากด้านข้างด้านนอก ขณะที่ข้อเข่าเรางอเนี่ยเอ็นข้อเข่าเราด้านในก็จะมีการอ้าหรือฉีกขาดมากขึ้นได้ โดยเฉพาะถ้าเรามีการบิดข้อเข่าร่วมด้วยเนี่ยอาจจะทำให้เอ็นไขว้หน้าเนี่ยฉีกขาดได้ ซึ่งถ้าเรามีปัญหาเรื่องเอ็นฉีกขาดมันจะมีเสียงดังป๊อปขึ้นมาและจะทำให้เรามีการปวดบวมมากขึ้นได้ครับ สาเหตุที่สองที่เราพบก็คือสาเหตุจากอุบัติเหตุรถนะฮะ โดยเฉพาะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งพบบ่อยในบ้านเรา ซึ่งปัญหาเนี่ยก็จะทำให้เกิดความรุนแรงเยอะขึ้น ทำให้ข้อเข่าหลุดมีเอ็นฉีกขาดหลายๆเส้น ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นภาวะที่รุนแรงมากนะครับ อาการของคนไข้ที่มาหาเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง คนไข้ก็จะมีปัญหาเรื่องของปวดบวมมีรอยช้ำขึ้นมาที่เอ็นข้อเข่าด้านในนะครับบางทีก็จะมีอาการปวดตึงเวลางอนะครับทำให้เจ็บมาก พอเลยไปสัก สองสาม สัปดาห์ เราก็จะพบว่าพอเราเดินเราขยับ เราก็รู้สึกว่าข้อเข่าเราอ้าหลวมไม่มั่นคง รู้สึกว่าไม่สบายตัว เวลาวิ่งออกกำลังกายก็จะพบว่าเอ็นเราเนี่ยมีปัญหา รู้สึกว่าอ้าไม่มั่นคงได้ หรือบางคนไปเล่นกีฬาก็จะพบว่าไปเล่นบอลแปรฟุตบอลแล้วจะมีปัญหาได้นะครับ การรักษาเอ็นข้อเข่าทำอย่างไร ระดับแรกก็คือรักษาโดยไม่ผ่าตัด ซึ่งส่วนใหญ่คนไข้น่าจะพอใจกับการรักษาโดยไม่ผ่าตัดมากกว่า ส่วนใหญ่ของเอ็นข้อเข่าด้านในเนี่ยเราจะรักษาโดยการไม่ผ่าตัดเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะในกรณีที่ฉีกขาดในระดับที่หนึ่ง คือมีการช้ำนิดหน่อย ระดับสอง ฉีกขาดบางส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือระดับสาม ฉีกขาดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้ในบางกรณีเชื่อมติดกันได้ส่วนการรักษาแบบที่สอง เป็นแบบที่เราคิดว่าเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงขึ้น คือการรักษาโดยการผ่าตัด ใช้ในกรณีที่รุนแรงโดยมีการที่เอ็นฉีกขาดร่วมกับกระดูกแตกร่วมด้วย เขาเรียกว่า bony avulsion หรือว่าเป็นการรักษาที่เอ็นที่มีการฉีกขาดและเข้าไปขัดในข้อ ทำให้คนไข้มีปัญหา วิธีนี้เราก็จะใช้วิธีการผ่าตัด